เมาทำไมควัน ควันไม่ใช่เหล้า จะไปเมามันทำไม นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูในเตากัน มองเห็นไหมเนี่ย นี่ค่อยๆเห็นแล้ว โอ้ยไฟอะไฟอะออกไฟมี นี่ครับ นี่คือแสงเงินแสงทองครับ แสงทองผ่องอำไพ นี่ ด้านใน ด้านในเตา ทีนี้จะ บรรจุไม้ได้เยอะกว่าเดิมครับ วันนี้เขาทำ อย่างดีแล้ว แล้วก็ออกเหล็ก ออกแถวนี้นี่ไปแปดปิดรู ปิดรูแถวนี้ปิดแล้ว ตรงนี้มีสี่เหลี่ยมรูใหญ่ๆพ่องปิด แล้วก็ล้างล้างขี้เถ้า อันนี้เป็นล้างขี้เถ้ากับเอ่อเป็นท่อส่งแก๊ส เนี่ยท่อส่งแก๊สธรรมชาติอยู่ข้างล่างเลยครับ แก๊สเตาอ่ะแก๊ส แก๊สที่จะส่งเข้าเตาอ่ะ คือท่อควันนั่นแหละ วนกลับวนกลับเข้าเตาคือวนกลับด้านล่าง แล้วก็ แก๊สที่คายตัวหรือว่าควันที่มาจากถ่านไม้ถ่านที่อบน่ะมันก็จะเข้ารูนี้ด้วย รูที่เจาะไว้ มันจะเข้าเข้าไปด้วย แล้วก็ไปโดนเปลวไฟในนี้เผาไหม้โดยตรง เผาในเพื่อลดปริมาณควันลง ตอนที่ แก๊สยังไม่สามารถจะลุกติดไฟได้มันก็จะเป็นควันอย่างเดียวครับ ตอนแรกก็จะเป็นควันอย่างเดียวก่อน ควันนี่ไม่ติดไฟ ตอนแรกจะไม่ติดไฟ พอเอ่อควันบ้าออก ก็คือแก๊สหนาแน่น หนาแน่นมากๆแล้วเนี่ย มันจะลุกติดไฟได้ เพราะว่าเรามีเชื้อไฟลุกอยู่ใจกลางเตา จะทำให้ลุกติดไฟได้ครับ นั่นคือวิธีการนะครับ ทำยากมากเลยไม่ใช่ง่ายเลย คือคือจากนี่ไงง่ายๆก็คือ ฝาถังตรงนี้กลมๆนี่ กับตรงกลมๆเนี่ยมันตรงกันแล้วไง อันเนี้ยที่เห็นเป็นวงกลมๆเนี่ย แต่อาจารย์ก็ดินแปะนะครับ ดินแปะไว้ แล้วใต้ล่างนี้ก็มีเหล็กซีกๆๆวางไว้ข้างล่าง แล้วก็ เอาฝาถัง ฝาถังเนี่ย ถังสองร้อยลิตรเนี่ยวาง อีกทีนึง เดี๋ยวดินแห้ง ดินแห้งก็เรียงไม้ได้แล้วครับ พรุ่งนี้เรียงไม้ได้แล้ว พูดถึงวันนี้ วันนี้เดี๋ยวเอาเหล็กเข้าก็ยังได้ ครับ ทำขั้นบันไดได้สองขั้น หนึ่งขั้น สองขั้น สามขั้น สี่ขั้น ห้าขั้นนี้ข้างบนนี้ต้องเป็นเหล็กแล้ว ก็ต้องเป็นเหล็กแล้วล่ะ ข้างบนเขาเอาทรายคลุมไปแล้ว ดินเอาทรายคลุมไปแล้ว ภายในเตา ภายในเตาก็เรียบร้อยแล้วแค่นี้เรียบร้อยแล้วครับ ร้อยแล้ว ให้ดูความเรียบร้อยอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เรียง เดี๋ยวเรียงตรงนี้ได้อีกหน่อยก็สบายแล้ว โอ้ ยังมีทีนี้ยาวเลย ยังมีไปถึงนู่นเลยครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวต่อไปก็จะหุ้มท่อไปแล้วปิดบังท่อก็จะไม่รู้แล้วว่าว่าท่อมันพ่นลงล่าง ท่อมันวน <coughs> คนมาดูถ้าไม่บอกก็จะไม่รู้แล้วว่าเอ้าแล้วควันมันมาอย่างไงไปยังไง นะครับไม่รู้แล้วเพราะว่าอาจารย์หุ้มหมดแล้ว เดี๋ยว ขวดเรียงตรงนี้อีกประมาณสามขวดสามขวดขึ้นไปก็จะหุ้มท่อนี้ทั้งหมดแล้วครับ จะเห็นอยู่นอนอยู่ข้างบนนิดเดียว แต่นอนแล้วมันไปไหนยังไงไม่รู้แล้ว ซ่อนหมดเลย จะซ่อนหมดเลยครับ เดี๋ยวค่อยๆทำ โอ้ ไอ้ตรงนี้มันเอาไม่อยู่มันต้อง เอาดินมายานะครับเนี่ยมันไม่งั้นมันจะแตกร้าวได้ว่าว่า มันเอามาตั้งเฉยๆไงตั้งไม่ได้ไม่ได้อัดให้แน่นไม่ได้ฉาบปูนให้แน่นแต่ก็ตอนแรก มันกระเทือนแล้วมันจะแตกร้าวได้ ทีนี้มีบายพาสก็มังกรพ่นไฟนั่นแหละเป็นบายพาสด้วยในตัว ทำให้อากาศออก ให้เราเห็นแล้วก็ระบายแก๊สได้ที่เห็นเยอะๆก็คือตรงนี้นะครับ แล้วต่อไปก็ข้างล่างนี้มันจะมีการเปิดได้นะครับเปิดได้อยู่บางครั้งเพื่อให้อากาศเติมเข้าไปเยอะๆได้ถ้าควันไม่สวนเราสามารถเปิดเปิดต่ำๆนู่นได้เลยเพราะว่าขุดให้ต่ำต่ำกว่าเดิมแล้ว ครับ ก็เอาไว้ดูอีกทีนึงดูอาการอีกทีอาจจะพัฒนาได้อีกนะครับนะข้างล่าง ครับ ขวดที่จะเรียงก็เหลือน้อยแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปหาลื้อลื้องัดตรงนี้มีอีกสองกระสอบ ตรงนี้มีอีกสองกระสอบเดี๋ยวงัดออก ไม่พอ ขวดกลายเป็นไม่พอนะครับก็มันใช้เยอะไงเดี๋ยวต้องไปเอาขนมาอีก พวกขยะที่เห็นนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชื้อไฟได้ทั้งหมดครับเนี่ยพวกถุงพวกอะไรอย่างนี้ เตาหน้าก็จะทำเชื้อไฟ ใส่เข้าไปเลย ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อให้ดูว่าเอ่อมัน งานมันเดินหน้าไปแค่ไหนนะครับเตา อาจารย์ก็จะให้ดู การทำบันได ตอนแรกว่าจะทำตรงนี้อีกอีกบันไดนึงไม่ได้ทำ เพราะว่า มัน เหนื่อยแล้วอาจารย์ก็จะปิดจะทำบันไดตรงนี้คู่ นะครับ ข้างเดียว ตรงนู้นก็จะเว้นไว้เหล็กนะครับไว้ไว้อาจจะ ปีนบันได ที่ท่อเหล็กได้นะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ